อวสาน เลื่อยโซ่แบบ แบตเตอรี่ นะครับเลื่อยโซ่ก็จะหน้าตาประมาณนี้ อันนี้ถอดน็อตไว้แล้ว ถอดน็อตไว้เรียบร้อยแล้ว แกะได้เลยนะครับถอดดูไปทีนึงแล้ว นะครับก็จะประมาณนี้ข้างในก็ประมาณนี้ครับ เฟืองรูด ก็อันนี้ไม่ต้องถอดเราดึงออกมาได้เลยนะ ถอดน็อตไว้แล้วก็งัดออกมา เฟืองรูด ตัวนี้ ก็จะล้ม จะรูดก่อนเพื่อนเลยเมื่อเราเห็นว่าตัวนี้รูด ถ้าไม่อยากให้เสียเยอะ ต้องซื้อมอเตอร์มาเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนเฟืองตัวนี้ก็จะ เฟืองตัวนี้ก็จะรูด รูดต่อไป นะครับสาเหตุของการรูดอาจจะเกิดจาก การใช้งานอายุการใช้งาน อายุการใช้งานอาจจะไม่ยาวจะสั้นไปนิดนึงไม่สมราคา สาเหตุต่อไป น้ำมันหล่อโซ่ ไม่ออก นะครับน้ำมันหล่อโซ่นี่คือปั๊ม ปั๊มน้ำมันหล่อโซ่ตัวนี้จะ ชักเข้าชักออกนะครับเป็นแกนโลหะแกนแกนสเตนเลส ตรงนี้จะมีเช็ควาล์ว นะครับ น้ำมันจะเข้ามาทางนี้ ขึ้นมา เมื่อเกิดการดันเช็ควาล์วจะเปิด เมื่อดึงเช็ควาล์วจะปิดสุญญากาศจะเรียกน้ำมันมาจากถัง นะครับก็จะถูกปั่นด้วย ลูกเบี้ยว ลูกเบี้ยวตัวนี้นะครับลูกเบี้ยว ลูกเบี้ยวตัวนี้เป็นพลาสติกเหมือนกัน ลูกปืนก็ใช้ไม่ได้นะครับพอเสียแล้วลูกปืนก็เป็นขี้กากเป็น หลวม เล็กน้อย เมื่อชักไม่สุดนะครับเมื่อเกิดการสึกเมื่อเกิดการสึกหรอ ของชุดพวกนี้ นะครับชุดพวกนี้ เกิดการชักไม่สุดเมื่อชักไม่สุดก็ไม่ถึง ไม่ถึงรูน้ำมันเข้าออกนะครับไม่ถึงรูน้ำมันที่เข้ามา ไม่เปิดน้ำมันก็จะไม่ออกก็จะเป็นส่วนหนึ่งคือโซ่จะหนัก ลากไม่ไปเฟืองก็จะรูด ก็จะเสียไปนะครับก็จะประมาณนี้ อะไรไม่แน่ใจ ควรซื้อที่ที่ยี่ห้อที่แบบมีขายในเมืองไทย มีศูนย์รับรอง มีอะไรแน่นอน เพราะว่าเวลามอเตอร์เสียคือเฟืองรูดเราก็ซื้อใส่ใหม่ ชุดหล่อโซ่เสีย อื่นๆยี่ห้ออื่นก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับแต่น่าจะใช้ลักษณะคล้ายๆกัน จะไม่เหมือนกับ เลื่อยเครื่องที่จะเป็นเฟืองปั่นวงกลม อันนั้นเขาจะเสียยากนิดหนึ่งแต่อันนี้ไม่แน่ใจ เมื่อเฟืองตัวนี้เมื่อชุดนี้สึกหรอหายไปแค่ นิดเดียวฮะมิลสองมิลก็จะ ไม่ไม่ไม่ชักได้ไม่ถึงจุดที่กำหนดน้ำมันก็จะไม่ขึ้นสุญญากาศเกิดสุญญากาศจริงครับวาล์วปิดเช็ควาล์วอาจจะปิดแต่ชักไม่ถึงรูตรงนี้ คือชักมาไม่สุดเพราะว่าลูกเบี้ยวสึก ชุดนี้สึก ชุดนี้สึกชุดนี้สึก ก็ชักไม่ถึงก็น้ำมันก็จะไม่ออกก็ เรียบร้อยครับพัง อ่าบางรุ่นมีขายในเมืองไทยก็จะมีอะไร หรือไม่มีอันนี้ก็ต้องไปสอบถามจากร้านใกล้บ้านนะครับว่า ยี่ห้ออะไรมีอะไรไม่มีอะไรหาซื้อได้ไม่ได้ยังไง ก็ ราคาสูงครับเลื่อยพวกนี้ใช้งานได้ไม่นาน